ลองนึกภาพเด็กอายุ สิบแปด ปี เดินลงสนามในทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ บนหลังเสื้อของเขาคือเบอร์ สิบ มันไม่ใช่เบอร์ธรรมดาครับ แต่นี่คือเบอร์ที่เคยเป็นของเมสซี่ เคยเป็นเบอร์ของมาราโดน่า เบอร์ที่ทั้งประเทศฝากความหวังไว้ตลอดหลายสิบปี เด็กคนนั้นชื่อฟรังโก้ มาสตันตูโอโน เขาเพิ่งย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริด ค่าตัวเกือบ สองพัน ล้านบาท ใส่เบอร์ สามสิบ และเซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แต่ก่อนจะเป็นนักบอล ตอนอายุ สิบสอง เขายังเป็นนักเทนนิสระดับท็อปของอาร์เจนตินาอยู่เลย พอเปลี่ยนมาเล่นฟุตบอล เขาก็พุ่งแรงเหมือนจรวด ยิงไกลก็ดี ฟรีคิกก็ดี เท้าซ้ายจัดจ้านแบบนักเตะรุ่นพี่ และสิ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดก็คือ เขานิ่งเกินอายุ เกมล่าสุดในทีมชาติที่เขาลงสนาม เขาทำลายสถิติของมาราโดน่า กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ใส่เบอร์ สิบ ให้กับทีมชาติอาร์เจน วันเปิดตัวกับมาดริดเขาไม่ได้พูดอะไรเยอะ แค่บอกว่านักเตะที่เก่งที่สุดในโลกสำหรับผมคือเมสซี่ แค่นั้นก็พอให้แฟนบอลรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้จะลบเงาเมสซี่ครับ แต่เขาพร้อมจะเริ่มสร้างเส้นทางเดินของตัวเองเขาอาจจะยังไม่ได้เก่งเท่าเมสซี่ในวันนี้ แต่เขากำลังเริ่มต้นเหมือนเมสซี่ในวันนั้น และชื่อของเขาคือฟรังโก้ มาสตันตูโอโน เด็กที่กล้าใส่เบอร์ สิบ แทนเมสซี่ ทั้งที่เพิ่งจะมีอายุแค่ สิบแปด ปี